เด็กสมัยนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ซื้อของเล่นให้ราคาเป็นหมื่นนะครับนะหรือสองสามหมื่นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับนะเช่นรถต่างๆนะครับนะแต่นึกถึงสมัยรุ่นผมนะครับไม่มีของเล่นนะครับนะ คุณพ่อคุณแม่จะซื้อให้สักห้าบาทก็ไม่ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเงินสมัยก่อนนี่หายากนะครับดังนั้นเด็กๆก็เป็นปกตินะครับจะต้องมีของเล่นพวกรุ่นผมนะครับก็จะตัดไม้ไผ่นะครับมาเหลาทำเป็นเป็นบ้านเป็นอะไรนี้นะครับนะเอาเชือกผูกเข้าหรือไม่ที่จำได้ติดตานะครับสองคนพี่ชายนี่ครับผม จะเอาเลื่อยนะครับไปเลื่อยต้นไม้ที่พอทำล้อรถได้นะครับนะต้นทั้งใหญ่กว่าน่องคนทั้งนิดหนึ่งนะครับ สองล้อนะครับนะแล้วก็ไปตัดไม้ไผ่ที่แข็งแรงมาสักหนึ่งลำแล้วก็มาเจาะนะครับทำเป็นรถแล้วก็มีที่บังคับเลี้ยวได้เรียบร้อยและสามารถที่จะบรรทุกน้ำนะครับนะได้เป็นถังๆนั่นคือของเล่นนะครับของเด็กสมัยรุ่นผมนะครับนะ